ชัดเจนที่สุด 2 ทนายดังขอฝากข้อความถึงทนายตั้มตรงๆ จากกรณีกระแสข่าวเงิน 71 ล้านที่นายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มถูกเจ๊อ้อยออกมาแฉ ด้านทนายเดชาและทนายรณรงค์ได้มีการให้สัมภาษณ์หลังโดนกระแสสังคมโจมตีว่าอยู่ในทีมทนายตั้มยืนยันไม่รู้เรื่องสิ่งที่ทนายตั้มทำ วันนี้ 31 ตุลาคมเมื่อเวลา 15.00 น.ทนายเดชาและทนายรณรงค์ได้มีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนกรณีที่นายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มที่ถูกเจ๊อ้อยมหาเศรษฐีแฉอมเงิน 71 ล้านพร้อมแจ้งความดำเนินคดีที่เป็นกระแสอยู่ในขณะนี้โดยทนายเดชาเปิดเผยว่าในส่วนเรื่องของคดีเจ๊อ้อยนั้นทนายตั้มยืนยันผ่านทางทนายเดชาว่าไม่ได้ทำผิดแล้วก็เตรียมแต่งตั้งทนายสู้คดีในส่วนข้อหาคดีฉ้อโกงนั้นก็ไม่เป็นความจริงส่วนถ้ามีหมายเรียกจากตำรวจมาก็พร้อมที่จะไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อชี้แจงในส่วนที่ทางทนายตั้มได้ติดต่อมาปรึกษาทนายเดชาหรือไม่ทนายเดชานั้นได้มีการตอบว่าทางทนายตั้มมีทีมทนายอยู่แล้วส่วนเราเนี่ยเป็นเพื่อนนะครับย้ำอีกครั้งว่าเป็นเรื่องของเพื่อนเราไม่อยากเข้าไปยุ่งเพราะถ้าเราเข้าไปช่วยเหลือก็เหมือนเรามีส่วนได้ส่วนเสียนอกจากนี้ทนายเดชาได้กล่าวต่ออีกว่าทนายตั้มบอกว่าเขามีหลักฐานเด็ดที่จะพิสูจน์ได้ว่าเงิน 71 ล้านนั้นได้มาจากการให้โดยเสน่หาไม่ใช่มาจากการหลอกให้ลงทุนทำธุรกิจ ทนายตั้มอ้างแบบนี้นะครับส่วนทางเจ๊อ้อยก็มีหลักฐานต่างๆยืนยันว่าถูกหลอกใช้ลงทุนและสูญเงินไปกว่า 71 ล้านต่างฝ่ายต่างมีหลักฐานคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาล เราก็ยังไม่รู้ว่าถึงตอนนั้นจะเป็นอย่างไรรอศาลตัดสิน ด้านทนายรณรงค์กล่าวว่าตนเองถูกสังคมโจมตีว่าเข้าไปตกทรัพย์ร่วมกับทางทนายตั้มเพราะว่าอยู่ในชุดของทนายดรีมทีมที่วันนั้นเดินทางไปแจ้งความที่กองปราบพร้อมกับทนายตั้มยืนยันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะตัวเองทำงานไม่ได้ทำงานอยู่คนเดียวมีมูลนิธิจิตอาสาอยู่ข้างหลังกี่ร้อยกี่พันคนเขาก็ด่าผมว่าผมไปตกทรัพย์ซึ่งผมไม่ได้ทำไงทั้งนี้ในกลุ่มไลน์ทนายดังซึ่งทนายตั้มก็ยังอยู่ไม่ได้ออกจากกลุ่มพิมพ์อะไรไปทนายตั้มก็ยังอ่านอยู่ถึงแม้อาจจะเคืองกันบ้างแต่อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายตามประสาเพื่อนฝูงในส่วนของทนายบอสพอลที่บอกว่ามีคลิปเสียงที่เป็นทนายดังเรียกตบทรัพย์ให้เอาหลักฐานมายืนยันหรือไปแจ้งความได้เลยอย่ามาพูดลอยๆสุดท้ายอยากให้ทนายตั้มทำอะไรให้มีสติจะออกมาพูดหรือมาแถลงข่าวต่อสังคมก็ทำอย่างมีสติใช้สติให้มากกว่านี้ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ